あら、どこから来たの？僕、いい子ね、ちょっと。
meme นี้พี่วดี part ที่ สิบสอง วี อาร์ ระเบิด Edition และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ Nongwan TV โดนเทคโนโลยีแกง เอางี้แล้วกันอันไหน <laughs> มาพอดีเลย คือตอนนี้เนี่ยตัว base station ก็คือเป็นตัวจับตำแหน่งของตัว tracker ผมเนี่ยมันพังไปข้างหนึ่งเว้ย เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยการ track ของผมเนี่ยมันไม่ค่อยเสถียร สมมุติว่าผมหันหลังเนี่ย track มันหลุดไปเลยเนี่ยค้างไปเลยหักไปเลยอะไรเงี้ยครับผม ซึ่งจังหวะที่มันพังอย่างแย่ อุ้ย เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้มันมีเสียงระเบิดอยู่ดี base station มันร้องแล้วก็มีเสียงระเบิดขึ้นมาปุ๊กเลยอะผมว่า base station ระเบิดไปแล้วอะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชม meme สนุกๆกันดีกว่าครับผม
เกิดมาจนมึงยังลำบากไม่พอใช่ไหมวะ ยังเสือกจะเป็นเกย์อีก แค่เกิดมาจนมึงยังลำบากไม่พอใช่ไหมวะ ยังเสือกจะเป็นเกย์อีก
ทำไมช็อตนี้มันโดนกูเต็มๆหนึ่งกูจนสองกูกีโอ้ยคลิปนี้มันเป็นคลิปเอาไว้ด่ากูเฉพาะเลยนี่หว่าไอเวนจนแล้วมันทำไมอ่ะฉันจนแต่ฉันก็มีใจที่ยิ่งใหญ่นะเหมือนกับเคียวเว่นะ โอ้ยฮะฮะ what the fuck โอ้ ผมเข้าใจแหละว่าแมวมันมีพฤติกรรมในการวิ่งพุ่งชนไปเรื่อยแหละครับผมและผมขอเดาเลยว่าแมวตัวนี้แมวประเทศไทยแน่นอนครับผมประเทศไทยประเทศนี้เนี่ยเลี้ยงอะไรมันก็อ้วนนะเว้ยไม่แปลกใจหรอกเว้ยปลออันนี้ เอ ไอ นะผมผมแซวไปงั้นแหละอยู่กรุงเทพเก็บทรงมาตลอดกลัวเพื่อนรู้ว่าเป็นคนอีสานจนกระทั่งมันเปิดหมอลำ ไม่ไหวแล้ว มาแบบนี้กูจะเก็บทรงไงวะไอเวน
Woman sleeps with twenty men, she's a slut. But if a man does the same, what does that make him?
Uh, probably gay.
พี่สาวเขาก็พูดถูกนะเว้ยก็ก็ใช่ก็ถูกถ้าผู้หญิงนอนกับผู้ชายยี่สิบคนเป็นตืดแล้วถ้าเกิดผู้ชายนอนแบบนั้นเหมือนกันก็ต้องเป็นเกย์ไหมผู้ชายนอนกับผู้ชายยี่สิบคนเนี่ยก็เกย์ไหมก็ถูกก็ถูก ฮะในยิมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มึงเดี๋ยวตากล้องช่วยเขาก่อนช่วยเขาก่อน อย่าหาทำแบบนี้นะเว้ยอันตรายจัดเลยนะเว้ยอันนี้เล่าจากประสบการณ์จริงนะเว้ยมันมีอยู่ครั้งนึงเนี่ยผมไปออกกำลังกายที่ยิมนี่แหละผมกำลังแบบ bench press ยกน้ำหนักอยู่อะแล้วทีเนี้ยผมเปิดฟังแบบเป็นไลฟ์ลุงเออยู่อะอยู่ดีมีมี donate มาปะปะโปยตัวปะปะตัวโปยตัวแบบ ผมนั่งขำทั้งที่กำดัมเบลอยู่แบบอยู่ดีแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงหายใจไม่ออกเหนื่อยเหนื่อยจะจับไม่ไหวอยู่แล้วโชคดีนะว่าตอนนั้นเนี่ยคุมอยู่อะดีที่ไม่แบบไม่ทำดัมเบลตกใส่ตัวไม่งั้นบาดเจ็บอะมึงอย่าไปทำคนออกกำลังกายขำนะเว้ยอันตรายอย่าอย่าอย่าผมแปลถูกใช่ไหมป่าไม้ยอมรับการบูชายัญอะไรประมาณนี้ปะโอเคเคลียร์ โอ้ อ๋อ คือถ้าดูแรกๆเนี่ยภาษาบ้านเรามันคือต้นไม้กินคนเว้ยแต่พอหลังๆแม่งต้นไม้แม่งมีการเดินกลับเข้าป่าไปด้วย โอเคโอเคมันรับเหยื่อบูชายัญจริงๆวะ
Headed straight for Bikini Bottom! I've got to warn everybody! I better take the shortcut. Mister Krabs!
โอเควะไวจริงจริงๆเราก็น่าจะทำได้ปะใช่ไหมไปเลื่อน
I think I like when it rains.
ฮะ ฮะใครแม่งเอาเด็ก Gen ฟรีมาทำเกมเลโทวะอย่าเอาคลิปนี้ไปให้ Gen Y Gen X ดูเด็ดขาดนะเว้ยเขาหักคอพวกมึงนะเว้ยคือผมนะก็เกิดไม่ทันเทปแบบนี้หรอกเว้ยแต่พอรู้วิธีใช้งานอยู่ก็คือมันต้องใส่แบบแนวนอนนี่เวนกูไม่แปลกใจเลยทำไม Gen X Gen Y ถึงเกลียด Gen ฟรี
Light mode?
Light mode เหรอ ของ Discord เนี่ยนะ
What's that all about?
ให้ฟังให้ฟอร์ได้ใช้ light mode ใน Discord วะอ่ะแต่พอพูดถึง Discord เนี่ยนะครับผมมี Discord Nongwan TV แล้วนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับใครที่อยากเข้าไปพูดคุยกับผมเนี่ยเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับผมมันส่ง meme ได้ด้วยนะอ่านเนี่ยดิสนี้เลยฮะดิสนี้แหละ
Got another shorty, she ain't nothing like me.
อ๋อ ขิงการวิ่งใช่ไหมอ่ะเป็นไงบ้าง
About to catch another flight.
เอ้ย โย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 อืมพี่ชายผมว่าสนามมันแปลกๆนะว่าแต่พี่ชายวิ่งยังไงให้ได้ยาวขนาดนั้นนะสอนผมหน่อยดิประเทศไทยร้อนจังเลยอะแต่นี่หน้าหนาวแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ชินนะครับผมว่าแต่ปีนี้หนาวช้ามากอย่างน้อยๆเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยฝนมันจะต้องหยุดตกแล้วเว้ยแต่ปีนี้เนี่ยฝนมันตกมาจนถึงสัปดาห์ที่สองของพฤศจิกาเพิ่งเริ่มมีลมหนาวคือเมื่อวันสองวันก่อนที่ผมอัดไปเนี่ยเดี๋ยวนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบไปเยอะมากจนน่ากลัวเลยอะกลับเข้ามาที่เรื่องเดิมนะครับผมใช่ครับนี่แหละครับหน้าหนาวประเทศไทยครับผม Welcome to Thailand ดินแดนที่มีสามฤดูคือร้อนร้อนมากและร้อน
โหลดแอป Fastwork ด้วยนะ แปลงร่าง ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ จะแจกโปรโมชั่นแกเอง
ที่มาของคำว่าคางเปลี่ยนคนว่ะอู้แต่จริงๆนะเว้ยใครก็ตามที่จับคางลุงอีนี่ก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะเว้ยอย่างพี่เปาเนี่ยก็เป็นดูเป็นคนสุขุมนะเว้ยเจอลุงอีไปคือเสียสิ้นเสียสติไม่ทำและขำอย่างเดียวแบบ ขำอยู่อย่างนั้นอะทางไลฟ์อะพี่ฟีคีรูปทีเดียวเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะลุงเอลุงเอรับผิดชอบด้วยนะ พูดว่าอ้าเพื่อรับไปติมฟรีเหรอ อย่าเข้ามากูมีพระไอเวนพี่ชายแม่งเป็น เอฟ วี พี ศูนย์เก้าหกหรือไงวะแม่ง เดี๋ยวนะกูจำได้ว่าเฟรดดี้ฟาสแบร์มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอทำไมชิก้าเป็นไอกี้เบิร์ดแล้วทำไมบอนนี่แม่งกลายเป็นไออะไรนะกี้วักกี้ไปแล้วแล้วเฟรดดี้มึงเป็นอะไรเนี่ย ไอ้เอ้ยต้นฉบับแม่งน่ากลัวแล้วไอ้นี่แม่งน่ากลัวกว่าเดิมอีก ปั่นจักรยานเหรอทำไมมีรูปทาซานวะฮะ ฮะ อันนี้ร้องแบบใดวะ ทำไมพี่ชายร้องเหมือนพี่ชายกำลังตกหิวยังไงไม่รู้อะพี่ชายแค่ล้มจักรยานไม่ใช่หรอผมแม่งมีภาพกิฟมาให้พร้อมเลยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขารู้ว่าผมกำลังทำอะไร อ่ะแคปภาพ อ่ะ <laughs> แคปภาพดู ขอโทษพี่ก็แบบอยากแคปไปเป็นmemeเอาไปเล่นขำๆอะไรทำไมพี่ต้องมองแรงอย่างนั้นน่ะหูแล้วดูดูหน้าพี่เกนะ <laughs> พี่เกมองแรงเหมือนจะกลืนกินวิญญาณนะโอ้ย อ่ะฮะ อ๋อชาลีชาลีปะ ฮะเดี๋ยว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 มึงคุยอะไรกับชาลีชาลีเนี่ยอธิบายง่ายๆครับผมชาลีชาลีเนี่ยมันคล้ายๆกับพวกอุยจาบอร์ดหรือผีถ้วยแก้วบ้านเราอะไรเงี้ยครับผมก็คือมันจะมีช่องสลับตอบใช่กับไม่อะไรเงี้ยเอาไว้คุยกับวิญญาณคุยกับผีอะไรเงี้ยครับผมแต่เมื่อกี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเว้ยว่าพี่ชายแกคุยอะไรเอาไว้อะคุณผู้ชมคิดว่าเขาถามอะไรชาลีชาลีครับผมลองตอบกันมาได้นะครับผมในคอมเมนต์ บางทีผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้อย่างหนึ่งนะเว้ยเขาว่ากันว่าวันลอยกระทงเนี่ยคือวันเสียตัวแห่งชาติอีกวันหนึ่งของประเทศไทยครับผมประเทศไทยเนี่ยมีวันเสียตัวแห่งชาติอยู่สองวันคือวันวาเลนไทน์กับวันลอยกระทงครับผมตอนนี้ผมก็เริ่มสงสัยเหมือนกันนะครับว่าพี่นายพรานคนนี้เนี่ยหลังจากลอยกระทงเสร็จเนี่ยเขาจะไปทำอะไรต่อในพงหญ้าอืม
黑老不在，我就是无敌
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่เหรอเดี๋ยวนะผมลืมชื่อเรื่องแล้วอะโห โคตรเป๊ะ
我曾经说过，
เฮ้ยเอ้ยเป๊ะอยู่นะเนี่ยเอ้ยฉากจะเป๊ะไหมผมเราดูฉากนั้นอยู่นะอ่าเข้ามา อ่าฉากความจริงเป๊ะไหมเป๊ะไหม เอ้ยเป๊ะเป๊ะ live action โคตรเป๊ะอันนี้เป๊ะมากมันเป๊ะทุกทรงจริงทั้งท่าเตะท่าแบบกำหมัดท่าสะบัดเดินอะไรเงี้ยสีหน้าก็เหมือนเว้ยมันเหมือนยันตอนมีของตกอ่ะเหมือนต้นฉบับเป๊ะๆฮะหมายความว่าไงอันนั้นไม่ใช่ต้นฉบับอะพูดอะไรไร้สาระเพ้อเจ้อวะมั่ววิธีการแนะนำตัวที่ดี หนึ่ง ทักทายอย่างสุภาพ สอง เอ่ยชื่อ สาม ระบุความสัมพันธ์ส่วนตัว สี่ สร้างความคาดหวังสวัสดีนามข้าคือฮิดิโกมอนโตย่าเจ้าข้าพ่อข้าเตรียมตัวตายซะโอ้ โอเคอ่ะสุภาพจริงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองบ้างนะสวัสดีครับผมมีนามว่าต้นว่านจากช่อง Nongwan TV คุณหาว่าผมเป็นกีผมจะกีคุณหันตูดมาซะ หืม เอา ศัตรูไม่น่าทำแบบนี้ในเกมได้นะอะไรวะ มุมมองอย่างเรนเฟนี่อุ้ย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 เย่เย่อันนี้ฮิโนโกะชกผีวะอ่ะแล้วมือกูเป็นไรเนี่ยเอามือมือกูทำมาพลาดอะไรวะเนี่ย เออเอาเอา เพลงนี้แม่งเก่าสายอะมีใครทันสมัยการนี้ไหม I watch me wave I watch me นี่นี่ I watch me wave wave I watch me นี่นี่ผี toxic จัดจี้สามคนกำลังมองหน้ากัน สิบอันดับความหน้าด้านที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งช่วงนี้เป็นไงบ้างเพื่อนตอนนี้กูมีทั้งเนื้อทั้งตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทและตอนนี้กูกำลังป่วยต้องเอาเงินไปซื้อยาและกับข้าวมากินตอนเย็นและพรุ่งนี้กูต้องขึ้นวินไปทำงานอีกกูคงเหลือให้มึงในบัญชีแค่สิบบาทเขาสิบบาทได้ไหมเพื่อนโอ้โอ้ยเฮ้ยจิตใจมึงทำด้วยเลยวะชื่อคนทนเลิกกูชูนิ้วกลางไม่ได้นะถ้ากูชูได้นะกูชูไปแล้วอะสิบบาทก็เคยโดนมาแล้วเหมือนกัน จริงเหรอวะมันมีคนแบบนี้จริงเหรอวะโอ้ อย่างนี้ก็ได้เหรอวะสนใจแข่งรถกันไหมครับ ฟรีเจ ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟรีเคฟรี ฟรีเครุ่นนี้ใช้ชีวิตวันละหนึ่งส่วนฟรีไมล์นะครับผมและรุ่นนี้ไม่ได้ซื้อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับผมซื้อเครื่องยนต์ห้าร้อยแรงหมาบางทีกูก็ยอมใจอินเทอร์เน็ตจริงนะเออหนังเกมที่อยู่ในโลกอนาคตที่มนุษยชาติเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแต่ปกครองด้วยระบบจักรวรรดิไม่ก็ระบบเผด็จการพูดเรื่องอะไรไร้สาระที่ Super Earth น่ะแล้วปกครองกันด้วยระบอบประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกตั้งและแสดงความคิดเห็นทั้งนั้นคุณพูดอะไรเพ้อเจ้อคุณเคลือบแคลงในประชาธิปไตยกันเหรอฮะระวังนะเว้ยขึ้นขวาลงลงลงอะ อุ๊บ มันไม่ได้ขำ เห็นงั้นมันเจ็บนะเว้ยผมเคยทำมือถือตกไฟหน้ามันเจ็บนะเว้ยไม่ขำไม่ขำไม่ต้องเอา meme พระเยซูมาผมไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์และผมไม่ได้ขำเมื่อสอนให้ลูกสู้คนคนแรกที่ลูกสู้คือ
โตมาหนูต้องสู้คนนะ
อืมสุดยอดเลยลูกเอ้ยเก่งมากเก่งมากลูกต้องเป็นคนที่สู้คนแบบนี้แหละเก่งมากสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรคิมนะ มุกงงแบบนี้มันก็ยังจะเอามาเล่นเนาะหมุนสิบห้าครั้งแล้วพยายามจูบกันอ๋อโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักของแฟนเหรอโอ้เหม็นความรักว่ะ เออ ฟิงฮะ ฮะอะไรนะเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆ ทำไมวันนี้คลิปกีมันเยอะจังวะเหมือนคนขั้นมันพยายามตอกย้ำว่าผมเป็นกีเลยอะผมไม่ได้เป็นกีนะเว้ยแชทช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นกี kiss cam เลย อ่ะ
Tăng hết cỡ rồi bác ơi. Nó chỉ cho, cho tăng tối đa hai mươi lăm decibel thôi.
อ๋อดู วอลเล่ อ่ะฮะ
Tăng nữa nó cảnh báo là có nguy cơ bị điếc. Nhưng mà tại vì là cái tiếng sắt nó nhỏ quá.
มีการลูบกับบอล
Ui.
เผื่อใครไม่รู้จักนะครับ kiss cam เนี่ยเป็นการละเล่นของต่างประเทศนะครับผมก็คือกล้องเนี่ยมันฉายไว้ที่คู่รักคนไหนเนี่ยคู่รักคู่ไหนก็ต้องจูบกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนอันนี้ก็น่าจะ kiss cam เหมือนกันแหละครับผมน่ารักดีครับผมชอบชอบชอบฮะแกฉันคุย inbox กับลูกเพจคุยกันตบมุกโบบามากอยากรู้จังเลยว่าเป็นใครกดดูโปรไฟล์เซอร์ไพรส์ เพราะงี้แหละเว้ยเวลามีคน inbox มาถามการเป็น VTuber กับผมเนี่ยผมเลยไม่ค่อยอยากตอบแหละผมเนี่ยกลัวว่ามีสรรพากรเนี่ยแอบแฝงเนียนเข้ามาถามความรู้ถามรายได้ผม <laughs> ปลอปลอผมยื่นภาษีครบละเอียดนะครับผมมีหลักฐานพร้อมนะครับผมใครต้มบอสในนั้นวะ โอเคผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องเขียนแคปชั่นแบบนั้นนะเหมือนทำหม้อเป็น dungeon จำลองแล้วเลี้ยงตัวอะไรไว้ในนั้นนะครับผมต้องใส่เสียง sound effect Dark Souls ไหมเนี่ยดื้อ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 บอสตัวนี้อ่ะผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับผมแต่หลังจากที่คุณปรุงมันสุกแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นร่าง ultimate ที่แข็งแกร่งมากนะครับผมคุณไม่สามารถโค่นลงมาได้ง่ายๆนะครับผมจะต่อต้านหรือเข้าร่วมทางเลือกอยู่กับตัวคุณ <laughs> ประโยชน์นี้คุณคุณไหมคุณคุณไหม boss fight ของพี่โป่ <laughs> อย่าเชื่อในทุกสิ่งที่เห็นบนโลกอินเทอร์เน็ตอเล็กซานเดอร์มหาราชได้กล่าวเอาไว้จริงครับพี่พี่ว่าไงผมก็เชื่ออย่างนั้นแหละครับเราไม่ควรจะเชื่ออะไรก็ตามบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่างที่อเล็กซานเดอร์มหาราชผู้ที่เกิดมาก่อนที่จะมีไฟฟ้าซะด้วยซ้ำนะครับผมไม่ต้องพูดถึงอินเทอร์เน็ตแต่อย่างใดคำพูดของท่านช่างน่าเชื่อถือมากเลยครับผม
Chat, let's queue up another round. I'm feeling sparkly tonight. Oh my gosh, a dollar from user one two three. That's that's so sweet. Thank you.
คิดมากนะก็แค่คนออสเตรียที่เขาแบบเออวาดรูปแล้วมันไม่รุ่งเขาเลยแค่ผันตัวมาเป็นสตรีมเมอร์เฉยๆเอออะไรอย่างนี้ไม่ดิคนที่แบบทำหนวดแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่คนนั้นคนเดียวไหมชาลีแชปปินเขายังทำเลยผู้ชายตอนทำกับข้าวเหรอ ไอ้ กูนั่นมันกูด้วยวะกูกูกูนั่นแหละกูใช่ผมเป็นงี้เลยเว้ยช่วงนี้เนี่ยผมหัดทำอาหารเว้ยแล้วมันจะมีปัญหาคือผมต้องใช้ช้อนส้อมในการปรุงอาหารเว้ยแล้วมันจะมีช่วงที่เราจะต้องวางช้อนวางส้อมเนี่ยแล้วทีเนี้ยผมเนี่ยไม่มีเขียงไม่มีจานเลยเว้ยเพราะเอาไปใช้ทำกับข้าวหมดแล้วเว้ยมันก็ไม่มีที่วางเพราะฉะนั้นผมก็จะต้องหาวิธีในการ adapt เอาไปวางขอบแก้วบ้างขอบซิงค์น้ำบ้างเอาไปไว้บนฝากล่องอะไรอย่างนี้เนี่ย <laughs> ใช่นี่แหละกูชัดๆเลยเว้ยนี่แหละกูต้องทำกับข้าวเลยเว้ยหนึ่งวิดีโอหลายความรู้สึกหารถ เฮ้ยเร่งอะไรขนาดนั้นเอา เอาล้อหลุด เอาฟังงานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมพุ่งกลับมาเฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  โอ้มึงจะเอาหาไปถึงไหนนี่สินะที่มาของคำว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์เนี่ยเมื่อคุณเล่นเกมนี้มาสิบรอบแล้ว พี่ พี่ก็ชิวเกินไปนะ คือเขาบอกให้วิ่งแล้วพี่วิ่งดิ พี่ โอเคผมเชื่อแล้วแหละแล้วว่าเล่นมันสิบรอบนะครับผมป้อรออันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นมุกอะไรนะเว้ยอันนี้เป็นบั๊กของเกมเว้ยผมจำได้ดีดีดีของเบลิเฟอร์ก็เป็นอันนี้เป็นบั๊กครับผมเดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ย มึงใจเย็นไปละมึงใจเย็นไปละโอ้โห ปกติมันต้องวิ่งหนีเอ้ยเอ้ยหลังหลังอ้าวเอาเปลี่ยนใจ
จังหวะไม่ไม่โดนเฟนเจียอันนี้อันนี้ตำนานมากแบบจำตาดึงใจมากเลยฉากนี้เนี่ยโอเคสำหรับของ
กูกดลิฟต์ละ ยังไงวะเนี่ย
part นี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดู meme Nongwan TV กันดีกว่าฮะโอ้ ที่พวกมึงให้กูทำท่าวีโพสบ่อยๆคือเห็นเป็นไก่เหรอวะแต่ก็ว่าไม่ได้ครับผมเพราะผมก็ชอบไก่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคนดูชอบไก่เหมือนกันก็คงไม่แปลกเออ ก็ก็ใช่ผมผมอ้วนก็ก็ก็ไม่เถียงครับผมนั่นนั่นแหละครับผมนั่นรอยนั่งผมเองครับผมขอโทษนะขอโทษที่เกิดมาอ้วนครับผมขอโทษฮะโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้มากๆนะครับผมถ้าชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมปักหมุดในคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าชอบส่วนไหนมากที่สุดในคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ